สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันไม่ได้พามาดูเป็ดนะคะ วันนี้จะพามาดูเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ อันนี้มันเป็นเครื่องฟักไข่ขนาดเล็กนะคะ Incubator นะคะ เป็นเครื่องฟักไข่ขนาดเล็ก 7 ฟองนะคะ อย่าเน้นเสียงนะคะ เจ้าเครื่องฟักไข่ตัวนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่ามันมีอะไรนะคะ อันนี้เป็นฝาครอบนะคะทำจากพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นถาดไข่นะคะ ถาดไข่7ฟอง แล้วก็ตัวนี้เป็นข้างในตัวเครื่องเขานะคะท่านผู้ชม เวลาที่เราจะฟักไข่เนี่ย เราก็เติมน้ำตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงวงกลมตรงนี้นะคะ แต่ว่าอย่าให้น้ำมันล้นเข้าไปข้างในตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวมันจะช็อตได้นะคะ พอเราเติมน้ำเสร็จแล้วก็ นำถาดไข่มาวางนะคะ แล้วก็นำไข่มาวางนะคะ ทุกๆเช้าเนี่ยเราก็จะต้องมาดู มากลับไข่แล้วก็มาดูปริมาณน้ำนะคะ ว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบกำหนด คลอดนะคะ <laughs> ก็ไม่ใช่นะคะ ครบกำหนดระยะเวลาที่ไข่มันจะฟักออกมาเป็นตัวนะคะ แต่ละไข่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เราจะฟักไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องกันดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง จะเสียบปลั๊กแล้วนะคะ มันจะช็อตไหมเนี่ย นี่นะคะ พอเสียบปลั๊กแล้วตัวเครื่องเขาก็จะทำงานนะคะ แล้วเราก็มากดที่ปุ่มเซตนะคะ ให้ดูปุ่มเซต เซตซี่ เซตแล้วนะคะ เซตไปที่ 38 องศาเซลเซียสนะคะ นี่ก็มีบวกลบนะคะ เซตไปที่ 38 องศาเซลเซียส เพราะว่า เขาบอกว่าไก่เนี่ยมันจะฟักที่อุณหภูมิ 37.5 องศาเซลเซียสนะคะ จริงๆแล้วก็มีแม่ไก่นะคะ แต่สาเหตุที่สั่งเจ้าเครื่อง ตัวเล็กตัวนี้มาก็เพราะว่า อยากเลี้ยงไก่เลกฮอนนะคะ ที่จริงแล้วเครื่องนี้ถามว่าเครื่องเล็กไหมก็เล็กนะคะ แต่ว่าก็ ไม่เคยใช้นะคะ ก็เลยอยากเอาเครื่องเล็กมาลองดูก่อนนะคะ ปีที่แล้วราคา 800 บาทนะคะ ดิฉันว่ามันแพงไป ปีนี้ 1,300 นะคะ โอ้โหขายดิบขายดีมากแล้วขึ้นราคานะคะ ใครจะรู้ว่าราคามันจะขึ้นนะคะ ถ้ารู้ว่ามันราคามันจะขึ้นก็คงซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซื้อมามันก็ ราคามันถามว่ามันสมน้ำสมเนื้อไหมมันก็ <laughs> ไม่นะคะ ไม่นะ ก็สาเหตุที่สั่งมาก็เพราะว่าอยากเลี้ยงไก่เลกฮอนเนาะบอกไปแล้วเนาะ ก็สั่งไข่ไก่เลกฮอนมานะคะ นี่นะคะจะให้ดูไข่ไก่เลกฮอน นี่ อันนี้เป็นไข่ไก่เลกฮอนนะคะ ที่ผสมแล้วนะคะ สั่งมาจากชลบุรีนะคะ สั่งมา 12 ฟอง พี่เขาก็ห่อมาให้อย่างดีเลยค่ะ ไม่แตกเลย แล้วก็ สั่งมา 12 ฟองนะคะ อันนี้ฟักได้ 7 อีก 5 ฟองก็คงไปฝากแม่ไก่ตัวอื่นฟักนะคะ ไก่เลกฮอนนี่เป็นไก่พันไข่นะคะ เป็นไก่ไข่พันแท้นะคะ ให้ไข่ประมาณ 280 ฟองต่อปีนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่า เจ้าตัวไก่ตัวเนี้ยมันขี้ตกใจง่าย แล้วก็เวลาที่ปลดระวางเนี่ย มัน ไข่ตัวไก่มันก็จะตัวเล็กนะคะ แล้วในประเทศไทยเราเนี่ย เขาก็ไม่นิยมบริโภคไข่ไก่สีขาวนะคะ เขาชอบ ไข่ไก่สีน้ำตาลนะคะ เราก็เลยไม่นิยมบริโภคกันนะคะ ไม่เป็นอะไรดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ มันเป็นรสนิยมส่วนตัวอะไรดิฉันก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะ แต่ว่า ไข่ไก่สีขาวเนี่ยเขาจะนิยมบริโภคกันอยู่ในโซนแถวยุโรปอเมริกานะคะ จะเป็นไข่ไก่สีขาวนะคะ ใครที่ไปอยู่เมืองนอกนี่เห็น ไข่ไก่สีขาวๆแบบนี้อย่าตกใจนะคะ มันเป็นไข่ไก่นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ด แต่ไข่ไก่กับไข่เป็ดก็ไม่เหมือนกันนะคะ เนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะคะเอามองไม่เห็นเนาะ เนื้อของผิวไข่นะคะ เขาจะไม่เหมือนกัน อะไรอีก อ๋อ เจ้าไข่ไก่ตัวเนี้ยมันไม่ขาว บอกไปแล้วเนาะ ไข่มันจะไม่ขาว ไข่แดงมันจะใหญ่ ถ้าไข่มันไม่ขาวนี่มันก็น่าจะทำขนมได้เนาะ พวกเอแคร์พวกอะไรเนี่ยที่เขาใช้ไข่สดมาทำนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาลองเลี้ยงดูนะคะ มันจะเป็นยังไงก็คงเลี้ยง แยกนะคะ ไม่ได้ขังรวมนะคะ ขังแยก แยกกันอยู่กับเป็ดนะคะ เพราะว่านิสัยเขาก็ค่อนข้างรักสงบนะคะ เอาไปเลี้ยงกับเป็ดกับห่านนี่คง โอ้ย ดูไม่จืดเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไก่ซิลกี้ก็จะมาถึงนะคะ พอดีพรุ่งนี้สั่งไก่ซิลกี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเจ้าซิลกี้ญี่ปุ่นนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาอันนี้ไม่ใช่ review ไก่ซิลกี้นะคะ อันนี้เป็น review อุปกรณ์ฟักไข่ขนาดเล็ก 7 ฟองนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวอีก 21 วันนะคะ ดิฉันจะมาให้ดูผลประกอบการนะคะ ดูไปแล้ว หน้าตาแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะ work ไหมคะ work ไม่ work ยังไงก็อีก 21 วันเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะใส่ลิงก์ของ Facebook ส่วนตัวดิฉันไว้ใน ข้างล่างคลิปวิดีโอ YouTube นะคะ เพราะว่าบางทีท่านใน สงสัยหรือว่ามีอะไรจะแนะนำดิฉันเนี่ยก็ แนะนำดิฉันบ้างนะคะ ดิฉันก็เพิ่งทำนะคะ ไม่ใช่เพิ่งทำคลิปวิดีโอนะคะ เพิ่งทำฟักไข่นี่แหละค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงๆนี่ก็มาแนะนำดิฉันบ้างนะคะ ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ตอบใน YouTube นะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านมันช้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ